สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่เล็กกำลังอยู่ที่สนามบินที่ไซ่ง่อนนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกำลังบินไปที่ประเทศจีน วันนี้แม่เล็กเดินทางไปที่ประเทศจีน เพราะว่าจะมีประชุมบริษัทที่แม่เล็กทำอยู่นะคะ เขาจัดประชุมประจำปีที่ประเทศจีน ปกติบริษัทก็จะจัดทุกๆปีนะคะ แต่ตั้งแต่เกิดโควิด บริษัทก็ไม่ได้จัดอีกเลย และก็พอกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ ก็เริ่มที่จะกลับมาจัดประชุมอีกครั้งนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่แท็กซี่ นั่งแท็กซี่จาก airport ไปที่โรงแรม ใช้เวลาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง โรงแรมที่แม่เล็กมาพักอยู่เป็นโรงแรมที่ทาง organizer ของบริษัทที่อยู่จีนเป็นคนช่วยจอง แล้วก็เป็น organizer ในการจัดการประชุม แต่ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็จะออยู่ที่สาขาที่ประเทศไทยนะคะ เป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าทางประชุมที่ organizer จัดก็ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นในส่วนของสาขาของที่ประเทศจีนนะคะ คืนนี้แม่เล็กจะพักที่โรงแรมนี้หนึ่งคืน และก็พรุ่งนี้จะเดินทางไปที่ชางเจา เป็นที่ที่เขาจัดประชุมอ่าอ่าครั้งแรกอ่าก็คือรอบนี้จะมีการจัดประชุมสองรอบ ก็คือรอบแรกเป็น internal แล้วก็ส่วนรอบที่สองก็จะเป็น external ก็คือจะมีลูกค้าของบริษัทที่เราชวนเขามาร่วมประชุมด้วย แม่เล็กนอนห้องนี้นะคะกับน้องที่อยู่บริษัทเดียวกัน แต่ว่าเขาประจำอยู่สาขาที่ประเทศไทย แม่เล็กประจำอยู่ที่สาขาโฮจิมินห์ แล้วก็จะมีพนักงานที่ทำงานในบริษัทเดียวกันนะคะ ในเครือของประเทศต่างๆที่อยู่ในโซนเอเชียก็จะบินมาประชุมพร้อมกันอยู่ที่นี่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีดีลเลอร์ของแต่ประเทศที่ถูกเชิญมาประชุมนะคะ แม่เล็กมาถึงโรงแรมเร็วนะคะ ประมาณ เที่ยงกว่าๆ ส่วนน้องที่อยู่ที่ประเทศไทยเขาจะบินมาก็ช่วงประมาณช่วงเย็นๆ แล้วก็เดี๋ยว ก็มาเจอกันที่นี่ โรงแรมนี้นะคะ ตกคืนหนึ่งก็ประมาณ หกร้อย หยวน หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน บาท โรงแรมที่เซี่ยงไฮ้ค่อนข้างแพงนะ ฉะนั้นบริษัทก็เลยเลือกที่จะไปจัด ประชุมรอบแรกที่ชางเจา เพราะว่าโรงแรมที่นู่นจะถูกกว่า แล้วก็เหตุผลที่ไปจัดที่นู่นก็เพราะว่าเราจะต้องไปเยี่ยมชม อ่า โรงงานที่เขาทำใหม่ ตอนนี้แม่เล็กนั่งอยู่ที่ล็อบบี้บริเวณ โรงแรม เอาจริงๆนะคะ โรงแรมนี้ก็ดูค่อนข้างใหญ่แล้วก็ สวยนะคะ ไม่แน่ใจว่าสี่หรือว่าห้าดาว แต่ว่าที่แน่ๆคือพอมาถึงปุ๊บ คือแม่เล็กหิวมาก เพราะว่ามันก็เกินเที่ยงแล้ว แม่เล็กก็พยายามที่จะหาอาหารกินหรือว่าโทรสั่งอาหาร แล้วให้เขาเอามาส่งที่ห้อง แต่ว่า พนักงานบอกว่าที่โรงแรมนี้นะคะ เขาไม่มี service ก็คือ ก็คือทำอาหาร อ่า ตามสั่ง ถ้าเราอยาก ทานอาหารเราก็ต้องเดินออกไปทานข้างนอก แล้วก็หรือไม่ก็จะมี อ่า มินิบาร์อยู่ข้างล่างนะคะ เป็นร้านอาหาร ตอนนี้แม่เล็กกำลังนั่งแท็กซี่ไปที่ออฟฟิศนะคะ เพราะว่าทุกคนจะต้องไปรวมตัวกันอยู่ที่ออฟฟิศ แล้วก็จะนั่งรถบัสที่ทาง organizer เขาจัดเตรียมไว้ให้ แล้วก็จะนั่งรถไปที่ อ่า ฉางเจา ซึ่งใช้เวลาก็ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ จริงๆแม่เล็กมาที่จีน สาม รอบแล้วนะ แล้วก็เคยไปที่ฉางเจารอบหนึ่ง อยากจะบอกว่า สาม ชั่วโมงคือค่อนข้างจะใช้เวลานาน แล้วก็ นั่งจนเมื่อย และที่สำคัญก็คือนั่งแบบ อ่า ไม่จอด มันไม่เหมือนไทยนะคะ ที่แบบมีปั๊มน้ำมัน แล้วก็ให้เราจอดพักซื้อ อ่า พวกอาหารพวกอะไรได้ แต่จริงๆที่นี่ก็มี แต่ว่าปั๊มน้ำมันของเขาก็จะไม่ ไม่เหมือนที่ไม่ สะดวก เหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ก็ อ่า มันจะไม่มีร้านอาหาร ร้านกาแฟเหมือนที่ประเทศไทย ฉะนั้นเขาก็เลยไม่จอดพัก ก็คือนั่งตรงไปเลยถ้าหากใคร ไม่อยากจะทำธุระส่วนตัว มีบางกลุ่มนั่งรถไฟความเร็วสูงไปนะคะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่อนข้างเร็วมาก รอบที่แล้วแม่เล็กก็นั่งรถไฟความเร็วสูงกลับ ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็สะดวก ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ฉางเจาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาพักกันอยู่ที่โรงแรมนี้ก็ประมาณสี่คืน ซึ่ง เอ่ ทั้งหมดทั้งปุทั้งมวลก็คือเราจะประชุมกันอย่างเดียว คือไม่มีการแบบว่าได้ออกไปเที่ยวหรืออะไร แต่ทาง organizer เขาก็จะมีพาไปรับประทานอาหารช่วงเย็นๆนะคะ โรงแรมนี้ราคาจะถูกกว่าที่เชียงรายนิดนึงนะคะ ขนาดห้องก็จะเท่าๆกัน แต่ก็สะดวกค่อนข้างจะสะดวกสบาย แล้วก็มุมก็จะติดสี่แยกไฟแดง มองลงไปก็จะเห็นรถวิ่งสวนกันไปมา ที่นี่ค่อนข้างจะเป็นระเบียบในเรื่องของกฎจราจร จากมุมนี้นะคะ ตอนเช้าๆแม่เล็กตื่นขึ้นมาประมาณหกโมงเช้าแล้วก็มองลงไป ยังไม่ค่อยมีรถเยอะเท่าไหร่ จะมีอีกทีก็ช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่า แม่เล็กต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำลงมากินเบรคฟาสต์ข้างล่างนะคะ เพราะว่าสายๆน้องที่เป็น organizer เขาก็จะพาเรานั่งแท็กซี่ไปที่บริษัท ก็เลือกที่จะนั่งแท็กซี่นะคะ แล้วก็มีน้องเป็นพี่เลี้ยงคนหนึ่งคอยดูแลเราไป อ่า ไปทั้งไปทั้งกลับ เพราะว่าโรงงานเขาจะอยู่ไม่ไกลจากที่โรงแรมที่เราพัก ถ้าใช้บัสอาจจะไม่สะดวก ก็เลยต้องมีแท็กซี่มารับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม อาหารเช้าที่นี่ก็ค่อนข้างจะอร่อย แล้วก็มีหลากหลาย อาหารกินได้นะคะ ต่างจากรอบที่แล้วที่เคยมา อาหารรู้สึกว่าค่อนข้างจะกินรสชาติจะไม่ค่อยถูกปาก แต่รอบนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมอาหารส่วนใหญ่ที่ไปกิน รสชาติมันต่างกับครั้งที่แล้วที่เรามา
ช่องคุณเล็
เดี๋ยวส่งให้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ก็กำลังตรงไปที่บริษัทนะคะ ที่เป็นโรงงานที่เขาจัดประชุม
เริ่มมาแบบ
ก็จะมีน้องที่เป็นคนจีนนั่งอยู่ข้างหน้า
อ่าความทรงจำเวลาอยู่กับลูกอะไรแบบนี้อะเออสไตล์คุณแม่เนาะแม่เลี้ยงเดี่ยวฮะ
อืม อันนี้นางไม่ค่อยให้ถ่าย อันนี้ลูกชาย
เด็กๆเราจะทำอะไรก็ได้เนาะแต่พอโตขึ้นมาเราเริ่มอาย
อ่า เริ่มไม่อยาก
วิ่งหนีกล้องอะไรแบบนี้เออเป็นเหมือนกัน
ใช่ใช่ แล้วยิ่งพวกนี้อินดี้นะ
อ่า
โลกส่วนตัวสูงนะ
ใช่ใช่ แล้วห้ามเราเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไล่เราออกจากห้องโอ้
ถ้าเราอยู่ห้องด้วยนะนางจะไปนั่งอยู่ข้างๆแล้วนางก็จะ
ย ใช่ ใช่ใช่เอ้ยเป็นเหมือนกันใช่ไหม
มันก็จะก็เลยคิดว่าลูกเอ๋ไม่ปกติใช่เพราะเพราะว่าลูกคนอื่นก็เป็น
เหมือนกัน หลานก็เหมือนกัน ถามยายยายก็บอกเออหลานเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
เออเอ๋ก็เลยคิดว่า
สวยนะฮะ หน้าใหญ่ ปิดให้นะ
ทำไมพี่เล็กปากแดงกว่าน้อง
ลิปใครคะ ลิปน้องนะคะ So after dinner we back to the hotel.
Yep.
Okay. Tomorrow we meet the same time in the morning.
Um, I think we can late, uh, like uh,